Container Showcase รีวิว ตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปเคลื่อนที่แบบแบ่ง สี่ ห้อง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาดูตู้ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ เป็นตู้ประกอบใหม่ แบบห้องน้ำแบ่ง สี่ ห้อง รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรบ้างมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็กมอกถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างที่ในภาพโครงสร้างจะเป็นสีน้ำเงิน ตัวผนังและหลังคาครับเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Iso Wall ซึ่งลักษณะของแผ่นก็คือเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง เคลือบสีรีดลายลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่น ตรงกลางมีฉนวนกันความร้อนเป็นโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ food grade นะครับ มีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้ว นั่นคือแผ่น Iso Wall ทั้งผนังและหลังคาครับ ตัวโครงสร้างครับ ฐานนะครับ ตัวตู้จะมีขาให้ทั้งหมด สี่ ด้านหน้าครับโทษทีครับ ด้านหน้ามี สาม ด้านหลังมี สาม รวมเป็นขาตั้งสูงเนี่ยอยู่ที่ หก ชุดครับ หลังคาครับยื่นหน้ายื่นหลังให้ครบหมดแล้วนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ตัวนี้ ตัวตู้ครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบ ยาวอยู่ที่ห้าเมตรหกสิบ สูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบครับ ตัวตู้ครับพอแบ่งเป็น สี่ ห้องนะครับ จะได้ห้องละกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบ ยาวหนึ่งเมตรสี่สิบครับ ก็จะมี สี่ ประตูนะครับ อย่างที่เห็นจะมีประตูบานเปิด แล้วก็ลูกบิดของเยล มี stop door การกระแทกประตูให้ แล้วก็ด้านซ้ายมือที่เป็นด้านหนึ่งเมตรยี่สิบ จะมีอ่างล้างหน้าให้ สอง ชุด กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ ระบบท่อระบายน้ำต่างๆ ส่วนด้านหลังครับ จะมีตำแหน่งตัวกั้นนะครับ partition แล้วก็มีตัวสุขภัณฑ์ โถปัสสาวะชายจำนวน สี่ ชุด พัดลมดูดอากาศจำนวน สี่ ชุดนะครับสำหรับภายในห้อง สี่ ห้อง ระบบท่อระบายน้ำเข้าน้ำออก อย่างที่เห็นครับจ้ำน้ำภายนอกแล้วใช้งานได้ทันทีครับ ก็พูดง่ายว่ามี สี่ ห้อง สี่ โถปัสสาวะชายภายนอก แล้วก็พัดลมดูดอากาศ สี่ ตัวภายใน แล้วก็อ่างล้างหน้าพร้อมเคาน์เตอร์ ซ้ายขวาอย่างละ สอง ชุด รวมเป็น สี่ ชุดครับ สรุปภายนอกครับ ตัวตู้มีฉนวนกันความร้อน ประตูขาตั้งสูง อ่างล้างหน้า พร้อมเคาน์เตอร์กระจกเงา สี่ แล้วก็โถปัสสาวะชายด้านหลัง สี่ ครับ แล้วก็มาดูด้านห้าเมตรหกสิบ ด้านหน้าครับ ทุกห้องก็จะคล้ายกันนะครับ ตัวนี้ผมพาดูห้องแรก ก็จะมีตำแหน่งของหลอดไฟครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ แล้วก็มาเป็นสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้นี่นะครับ ก็ควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและระบบไฟฟ้าครับ มีสุขภัณฑ์ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวชำระ ฟอร์เดน ปูกระเบื้องแกรนิโต้ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว แล้วก็จะมีตัว ราวแขวนผ้าครับ นี่สำหรับห้องแรก ส่วนห้องที่สอง เหมือนกันครับ ก็จะมีตำแหน่งของ หลอดไฟ พัดลมดูดอากาศ ราวแขวนผ้า สุขภัณฑ์ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวชำระ ระบบระบายน้ำ ฟอร์เดน แล้วก็มีตัวกระเบื้องแกรนิโต้ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว มาดูห้องที่สามกันต่อครับ ห้องที่สามก็คล้ายกันครับ ตำแหน่งระบบไฟฟ้า พัดลมดูดอากาศ ราวแขวนผ้าที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวชำระ สุขภัณฑ์ และห้องที่สี่ครับ สุขภัณฑ์ ฝักบัวชำระที่ใส่กระดาษทิชชู่ พัดลมดูดอากาศ หลอดไฟ ราวแขวนผ้า แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์ circuit แล้วก็ด้านนอกฝั่งนี้จะมีตัว power plug ผู้เมียสำหรับต่อไฟเข้า พร้อม ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่คือตัว power plug ครับ นี่คือด้านนอกของตัวตู้ทั้งหมด เดี๋ยวผมพาแพนดูอีกครั้งครับ แบ่ง สี่ ห้องนะครับ ขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบ ยาวหกเมตรห้าสิบ แต่ละห้องจะกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบ ยาวหนึ่งเมตรสี่สิบ รวมกันเป็นสี่ห้อง อ่างล้างหน้าฝั่งซ้ายมือมีให้สองชุด partition นะครับ ตัวผนังกั้นนะครับ แล้วก็มีตัวชักโครกให้สี่ชุด พัดลมดูดอากาศสี่ชุด หนึ่งชุดต่อหนึ่งห้อง ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก แล้วก็ตัวอ่างล้างหน้าพร้อมเคาน์เตอร์ด้านขวามืออีกหนึ่งชุดครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้แบ่งสี่ห้อง สำหรับตัวห้องน้ำภายในครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อและขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ